วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Denza D เก้า นะครับ และในวิดีโอนี้เราจะ test ดูว่ามีที่ไว้ของเยอะแค่ไหน เราจะเอากล่องกล้วยใส่ในนี้นะครับ ผมก็อยากจะรู้นะว่าถ้าเราใช้พื้นที่และใช้เบาะนะครับ มีผู้โดยสารนะและเรายังมีที่ไว้ของได้เยอะแค่ไหนนะครับ โอเค มันก็มีวิธีหนึ่งแล้วก็เอากล่องกล้วยยัดใส่ข้างหลังนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนั้นเราจะเช็คข้างหน้าก่อนนะ ปัดโธ่มันมีที่ว่างตั้งเยอะเลยนะครับ เนี่ยมีที่เยอะมากเลยนะครับ โหแบบนะก็ เอากล้องเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยใช้ดูว่ามันกว้างแค่ไหนเนี่ยเนี่ย เนี่ยมีที่เอาใบยัดใส่นี่ซ่อนไว้ในนี้ตั้งเยอะแล้วนะครับ ไม่มีใครรู้นะ มันอยู่ในนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอากล่องกล้วยยัดใส่ได้นะครับ หนึ่งกล่องแล้วนะ ไม่รู้อีกกล่องหนึ่งได้ไหมแต่ว่า อย่างนี้นะอย่างนี้นะ แต่ว่า เราจะนับว่าอันนี้เป็นหนึ่งกล่องไหม ผมว่านับไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเอ่อแบบ official front ที่นี่นะครับ เดี๋ยวคุณก็อาจจะสามารถที่จะเอากระเป๋าอะไรยัดใส่นี้นะมั้งแต่ว่าไม่รู้ว่ามันรับน้ำหนักได้เยอะแค่ไหนนะ แต่ว่าฟีเจอร์ของ Denza ที่มันดีสุดนะครับ คือ Luxury นะ ข้างหลังเนี่ยนะ โคตรสบายดีเลย โอ้โห สุดยอดนะครับ แล้วก็มี นวด มี seat ventilation มีที่บังแดดนะครับ มีตู้เย็น มีทุกอย่างเลยนะครับ โอ้ สบายมากโอ้ และนวดอันนี้ก็ดีนะ ขาดอย่างหนึ่งคือ happy ending โอ้ แต่ว่าโอเค เราถ่ายวิดีโอนี้เพราะว่าเราอยากจะรู้ว่า โอเค มันมีที่เยอะข้างหน้าข้างหน้านี่ แต่ว่ามันมีที่ไว้ของข้างหลังเยอะแค่ไหนนะครับ เอาก่อนนู้นนี่ ให้นวดเสร็จก่อน โอ้ยโอเค right there right there oh oh shit โอ้ แล้วก็ข้างหลังนี่ครับ เราก็สามารถที่จะปรับได้หลายอย่างนะครับ คืออันนี้นะ เราพับได้นะครับ หกสิบ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ ถ้าเราอยากจะเอนก็เอนได้โคตรเยอะนะ อันนี้เป็นแถวสามนะครับ <laughs> โคตรดีเลยครับ หรือว่าถ้าเราจะเอ่อให้มันตั้งนะเอ่อเดี๋ยวลองดูนะ เอาไปข้างหน้าก่อน เอาไปข้างหน้าสุดเลย แล้วก็ลองให้มันคลิก มันจะคลิก อย่างนี้นะครับเออ ยังไม่ถึง เก้าสิบ องศานะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะสไลด์ไปข้างหน้านะครับ ทั้งเบาะเลยนะไปฝั่งนึงนะครับ แต่ว่าโอเคก่อนอื่นเรา test ดูนะว่า ถ้าเราต้องการ แบบ comfort มากสุดนะครับ มันจะมีที่เหลือเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้นะ แล้วมันจะมีที่นั่งข้างหลังไหมครับ ก็ลองดูนะ ตอนนี้เบาะข้างหน้าขยับมาอย่างนี้นะครับ พอๆกับคนขับแล้วนะครับ เบาะข้างหลังก็อยู่กลางๆนะครับ แล้วก็หลังสุดก็น่าจะมีที่นะครับ แต่เราต้อง ลองเช็คดูนะว่า คนที่จะนั่งข้างหน้านี่ มีที่ไหม ผมก็ยังมีที่นะครับ ร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะ ก็นั่งได้โอเค อาจจะรู้สึกแคบนิดหน่อย อยากจะขยับไปข้างหลังนิดหน่อย แต่ว่าโอเคก็ยังใช้ได้นะครับ แล้วก็แถว สอง เป็นยังไงนะครับ อ๋อมีที่ถือเอ้ย เข้ามาอย่างนี้นะครับ โอ้ อันนี้โอเคมากเลยนะครับ แถว สอง นี่เป็นอย่างนี้นะ โอเค แล้วก็ ถ้าจะเข้าไปข้างหลังนะ เราก็เดินผ่านอย่างนี้ได้นะครับ รถ ตู้นี่ร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรนะสูงนะ ก็เกือบจะยืนอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ปีนไปข้างหลัง แล้วข้างหลังว้าว ข้างหลังนี่สบายมากเลยนะครับ เอนได้ดีแล้วก็แบบว้าว มีที่เยอะนะครับ เนี่ยให้ดูนะ อันนี้ผมไม่มีเวลาถ่ายรีวิวภายในก็ให้อันนี้มันเป็นทั้งทั้ง Banana Box กับรีวิวภายในนะครับ ให้คุณดูนิดหน่อยนะผม test ยังไงนะครับ ก็ มีที่เยอะถ้าเอนไปข้างหน้านิดหน่อยก็จะมีที่ โอเคนะครับ แล้วก็นี่ก็มี speaker มี ยู เอส บี-C มียาอยู่ที่นี่นะครับ มีที่ไว้แก้วต้องสองที่เลยนะครับ กระเป๋าไว้ของเนี่ยนะ ว้าว กระจกนี่ก็รู้สึกมันมันใหญ่ดีนะครับ กว้างดีนะ มีที่ถือที่นี่นะครับ ที่ปรับแอร์นะครับ ไฟนี่ก็ปรับได้นะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็เหมือนกันแล้วนะ ฮะ ว้าว แล้วก็ผมก็ได้ลองนะ เนี่ยมี Isofix สำหรับข้างหลังนะ ตอนเราไปเที่ยว เชียงใหม่กับครอบครัวนะ ผมเอา car seat ไว้หลังสุดนี้นะครับ อ่าเอา Anoris ที สอง ไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็อิซาเบลก็นั่งข้างหลังนี่นะได้นะครับ เพราะว่ามัน มันมีที่เยอะมันยาวดีนะครับ เพราะว่าปัญหานะกับบางคันนะถ้าเป็น Model Y Model Y เจ็ดเบาะนะครับ มันแคบมากเลยข้างหลังนี่เนี่ย มันไม่มีที่ไว้ขาเลยนะครับ แต่นี้มันยังกว้างดีเราก็ยังสามารถที่จะเอา car seat ไว้อันหนึ่งข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็เราก็เอา car seat อีกอีกอันหนึ่งไว้ข้างหลังนี่ได้นะครับ แล้วก็มีผู้ใหญ่ไปตั้ง สาม คนนั่นเด็ก สอง คนแล้วก็มีของไว้ข้างหลังมันได้นะครับ แล้วข้างหน้านะครับก็เป็นอย่างนี้นะ swipe แล้วมันมีจอนะครับ เปิดเพลงอะไรได้นะครับ มีปรับเบาะได้นะ มี memory นะครับ มีนวด ventilation ปรับแอร์ได้นะ แล้วอันนี้ไฟน่าจะเปิดไฟปิดไฟนะครับ ambient light มี sunroof เปิดปิดทั้งข้างหลังกับข้างหน้าได้นะ เลิศเลยนะ แล้วก็มีเออเดี๋ยวเดี๋ยวนะแล้วก็มีเออตู้เย็นตู้เย็นนะครับ จะปรับให้มันเป็น keep fresh จะเป็น cooling ถึงลบหกองศาแล้วนะครับเอาไอติมใส่นั้นได้นะไอ้ไอ้นี่ไปไปกดผิดเนี่ย อันนี้ heating ฮะ เลิศแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปหาอันนี้นะ keep แล้วก็มี disinfection มี memory จะจะตอนหลังจาก ดับรถนะ มันสามารถที่จะเปิด เครื่องนี่นะทิ้งไว้ถึง สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะ ผมก็ตั้งไว้หนึ่งหนึ่งชั่วโมงนะครับ เลิศมากเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น setting แบบ power off นะครับ แล้วก็เราจะเปิด โอเคฮะ จะเปิดตู้เย็น up โอเคมัน เราต้องสไลด์เบาะไปข้างหลังหน่อย เพราะว่า ประตูตู้เย็นมันตุ้ยนะครับ เราต้องสไลด์เนี่ยต้องต้องสไลด์เองเนี่ยกดนี่สไลด์ไปไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย แค่นี้พอมั้งเนี่ย แล้วก็ลองกดเปิดอ่านั่นนี่เปิดได้นะครับ ตู้เย็นก็ดีนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยสูงนะครับ เนี่ยเราเราโอเค เราเอา ขวดตั้งได้ แต่ว่ามันจะต้องไม่สูงไปไม่ยาวไปแต่มันก็ยังมีที่เยอะนะ มันก็ปิดอย่างนี้นะ โอเคเลิศให้ดูอย่างอื่นนะ นี่มีโต๊ะกินข้าวนะ อืมอืม เป็นเครื่องบินเลยนะครับ มีที่ไว้ของที่นี่นะ มีที่จับที่นี่นะครับ มีไฟ มีแอร์นะ มีที่จับอีกที่หนึ่งนี่ครับ แล้วก็ถ้าเราปิดประตูนะ อย่างนี้นะครับ มันก็จะมีที่บังแดดนะครับ และอันนี้มันมี มันมี tint จาก โรงงานนะ มันจะมันจะมีฟิล์มหรือว่านั่นนะมันมันอยู่ใน กระจกนะครับ มีที่บังแดดอย่างนี้นะ ก็ ถ้าไม่อยากจะโดนแดดนี่ข้างหลังนี่สบายสุดนะครับ ข้างหน้ามันจะโดนแดดนิดหน่อย นอกจากว่าถ้าคุณติดฟิล์มนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะเปิดกระจกได้นะ ไอ ดี Bus กับรถเบนซ์นะ Mercedes อี คิว วี อี วี ตัวนี้เปิดกระจกไม่ได้นะครับ และอันนี้เป็น acoustic glass นะ ทั้งข้างหลังกับข้างหน้านะ เลิศมากเลยนะครับ ว้าว มันทำให้รถ รถตู้ ยุโรปนี่ดูแบบก๊องแก๊งแล้วนะเทียบกับคันนี้นะ แล้วก็ที่แถวสองนะครับ มันมี โต๊ะอีกอันหนึ่งเนี่ยนะ แล้วก็มีที่ไว้แก้วอีกสองอันนะครับ มีที่ไว้แก้วเยอะมากเลยนะในคันนี้นะครับ โอเค รอบหนึ่งนะครับ มันมีที่เยอะนะ ผมก็กะว่าเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ดูเหมือนกับว่าเราจะยัดใส่ได้อีกอันหนึ่งแต่มันมันมันไม่ได้นะครับ กับกล่องกล้วยเนี่ยนะ ก็มีที่ไว้แค่สี่กล่องนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้นะ เราจะพยายาม เอ่อทำให้มันมีที่เยอะขึ้น ก็ลองเอ่อ โอเคอย่าอย่าเพิ่งสไลด์ไปข้างหน้า เราจะแค่ ให้มันตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับ เอ่อเก้าสิบ องศานะ ก็ยัง นั่งได้นะ อาจจะไม่ค่อยสบาย แต่ว่า มันน่าจะทำให้มันมีที่ เยอะขึ้นนะครับ อย่างนี้มั้งหรือว่าอันนี้ไปข้างในอีกนิดหน่อย มันไม่เท่ากันนะ นี่ อย่างนี้นะครับ เก้าสิบ องศา โอเค let's go โอเค คราวนี้นะครับ เราใส่ได้ตั้งเยอะเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ นะครับ แล้วก็ โอเค ตอนนี้ถ้าเราลองสไลด์ เบาะไปข้างหน้าสุดเลยครับ อย่างนี้นะ ขา คุณไม่ต้องการขาแล้วครับ ลองอีกทีหนึ่งนะ โอเค คราวนี้นะ เราก็ใส่ได้อีกตั้งเยอะนะครับ แล้วก็ที่จริงผมคิดว่าถ้าเราขยับเบาะไปข้างหน้าไปนิดหน่อยนะ ขยับไปนิดหน่อยนะ มันก็น่าจะมีที่นั่งทุกคนนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ว้าว สิบสอง เรายังไม่ได้พับเบาะเลยนะ ตอนนี้ลองพับนะครับ โอเค ในโหมดนี้นะครับ เรามีที่ไว้ของมากสุดนะครับ ผมก็พับเบาะแล้วก็สไลด์ไปข้างหน้านะครับ เราอาจจะสามารถที่จะดึงมาข้างหลัง แต่ว่าผมว่าสไลด์ไปข้างหน้ามันดีสุดนะครับ เพราะว่าอันนี้มันก็ไม่มีที่ไว้กล่องอะไรข้างหน้านี่นะครับ แล้วก็ แถวสองนี่มันพับไม่ได้นะ มันก็เอนไปได้สไลด์ไปได้มากสุด อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามี กล่องกล้วยพอไหม เราอาจจะต้องเอามาจากนอร์เวย์อีกนะคราวหน้า แต่ว่าเราก็สามารถที่จะ split ได้นะครับ ให้มันเพิ่ม double นะ แล้วก็เหมือนทุกทีนะครับ เราก็จะยัดใส่มากสุดนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าปกติเราจะเอาใส่ข้างหน้านี้เบาะข้างหน้าหรือว่ายังไงนะครับ แต่ว่าเราก็จะเช็คดูจากแถวสองกลับไปข้างหลังนะครับ ก็ยัด สูงสุดนะครับ ขึ้นไปถึง sunroof เลยนะ เต็มเลยนะครับ Alright, for the second to last time, we're gonna count down in Thai.
หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ
โอเค สามสิบ ก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับรถตู้คันอื่นนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมคันอื่นมันใส่ได้มากกว่าแบบเอ่อ อี คิว วี อาจจะเป็นเพราะว่า อี คิว วี มันสูงกว่า หรือว่าเราเอากล่องไปยัดใส่เบาะข้างหน้านะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเอากล่องใส่ในข้างหน้าคันนี้นะ มันก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกสัก หกเจ็ด กล่องแล้วมั้ง แต่ว่ายังไงผมก็ว่าคันนี้มันก็มีที่เยอะนะครับ แล้วก็มี Luxury นะครับ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ